ไอ้พวกเหี้ยเราก่อนเลยยิง
เอ้ยยิงเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย friendly เปล่า
พ้องอ่ะ
friendly เปล่าเฮ้ยลูกซองนะเว้ยสองนัด
เอ้ย ยังไงยังไง
หรือหรือจะเอาหรือจะบวกครับยิงทีน็อตเลยเอาอ่ะ
เอาวะล่ะเอาวะล่ะอ่ะ
เอาวะล่ะเอาวะล่ะอ่ะ
เออ
อ่ะใครจะเสี่ยงอ่ะ
อ่ะเรามีหิน
อ่ะ
ไม่รู้ไปแล้วยิงกันเองเหอะ
อ่ะ
เรามีหิน
ไปแล้ว
เรามีหินนน
หรือเราด้วยเลย
เรามีหิน เรามีหินนน
ฮะอะไรอะไรหินหีฮะฮะ
ตุ้ง
เนี่ยอันนี้เข้าหัวนะเดียวเข้าหัวนะ
เฮ้ยไม่โดนหรอก
หนึ่งสิบหกนะเว้ย
แม่งออกไปเลยอ่ะเบยเบยอ่ะ
มันกลัว
มีห้าคนในเซิร์ฟ
บอกแม่จ๋า
แม่เขาจะยิงหนูอ่ะ
ช่วยหนูด้วย
ถือค้อนเนี่ย
ไปห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว
มันกลับมาเปล่า
อ๋ออยู่เข้ามาอยู่เข้ามา
คนเดิมคนเดิมชื่ออะไรคนเดิมชื่ออะไร ชื่อตอบชื่ออะไร
ชื่อ ดิดดิดเดิลลิเกอร์
ไม่อยู่ไม่อยู่
ดิดิเดอร์ลิเกอร์ไม่อยู่ครับ
มีคนเข้าใหม่มีคนใหม่เข้ามาบ๊อบบ๊อบ
ไอ้มึงทำอะไรทำอะไรจอมแจมจอมแจมอ่ะ ฮะทำอะไรจอมแจมอ่ะ
แฟบแฟบแฟบ เอ้ดูแฟบแฟบ
ทำไมตรงนี้ ทำไมตรงนี้มันไม่ค่อยชัดเลยวะเฮ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงค้อนตกใจหมด
เฮ้ยอยากตีค้อนมั่งอ่ะตีค้อนได้ไหมอ่ะ
เอ้ยพอง
ตีค้อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยลองก่อนเลย
เออเดี๋ยวอะไรมาลอยๆเนี่ย
อันนี้คือโน้ต
โน้ตทำไม
เอาให้ดูเฉย
โน้ตก็คือโน้ตสิ
มันก็เป็นมันมี mission ให้อ่ะ
โนมูโดด โนมูโดด
โดนพอง
แม่งเลย เฮ้ยมีคนเข้ามาคนนึงเลยติ๊กเกอร์สองเว้ย
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ใช่คนเข้ามาเขามันเพิ่มมาสองคน
เฮ้ย คนเดิมแน่เลยไอ้ติ๊กเกอร์อะ
ดูเนี่ย
ติ๊กเกอร์สอง
ทัสซี่ลิเกอร์
เออ
ไหนไหนใช่เหรอ
ชื่อเก่ามันดิดเดิลลิกเกอร์ ไม่เอามายิงแน่เลยว่ะ
ใช่วะ ระวังระวัง
ไม่เอาตัวของครบมายิงวะไม่เชื่อจี้แน่เลย
น่าจะมีจะมีไลอันมาด้วยนะ
เพลินอ่ะแล้วมาเพลินอ่ะกระเจียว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 อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไปดูไปดูบ้านก่อนไปดูบ้านก่อน
เฮ้ยเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้ชัดกว่าเว้ย
โว้ย
<laughs> เต็มเต็มอะ
จะไปให้ยังไงล่ะโอ
ฮัลโหล้กาย
ย
เฮ้ยผมต้องไปจริงๆกันเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยมเพื่อนมาครับเพื่อนมาครับ
เราต้องไป เออเพื่อนอ่ะ
เอาเอาเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนเหมือนกัน
เพื่อนมาครับเพื่อนมาครับ
ไปดู
คือแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยคือออกอ่ะออกออกคือ
ไม่ เดี๋ยวต้องต้องยิงทิ้งอันนี้คอนเน็กดีไหมเนี่ย
จวย
<laughs> บอกไม่ว่างบอกไปดิเล่นเกมอยู่
ว้างว้าง
ไม่ว่างเล่นเกมอยู่
บอกไม่ว่างไปผมไม่ว่างไป
ว้าง
นี่
ว้างเลย
นี่ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่เลยเนี่ย
โอเค มันต้องไปประหารหมูเนี่ย
อุตส่าห์ซื้อมาหกร้อยเนี่ยอุตส่าห์ควักสดเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวผมต้องไปประหารหมูเนี่ยผมเป็นเป็นคาด
ทำอะไรกันนะ
อะไรก็ตัวนะ
หมูท้าหมูท้า เอียง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับผมตามหลังแล้วครับ
ตายกันสามคน เย่ตบ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้ตอนแรกอะ
โอ้โอ้สม
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมซอมบี้มันเดินวะ
อ๋อปกติปกติปกติ
ต้องไม่ใช่ทักทาย
เฮ้ยใครมีปืนอ่ะเอาค้อนเหนือกู
อ๋อเหรอเดี๋ยวออกกันไกล
อ๋อถุยเอ้ย
ออกกระดาษแล้วกัน
อ้าว เฮ้ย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 
อะไรอะไรข้างหลังข้างหลัง
ฟาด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 เข่าตัวเองฟาดเข่าตัวเอง ไม่ตายคุณนนท์ดูดิผมไม่ตายฟาดเข่าตัวเองเนี่ย
เฮ้ย
เออเออเออ
ปัญญาอ่อนมากหนู มีข้างใน
เอาฟาดลองฟาดอยู่เหรอ
มีข้างในตัวตัวนึง เดี๋ยวมาว่าลงไปลงไปเดี๋ยวเคียง
เคียงเคียงเคียง เอาเอาโดน
เอออย่าอย่าแย่งเลยโดนใคร
โดนผมโดนผมไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
เอ็ม เก้า แม็ก เอ็ม เก้า แม็ก
เดี๋ยวไหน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 
ข้างหลัง
ไหนไหน เยสปืนพกกูมีเยอะนะกระสุน ยิงเล่นดีไหมเนี่ย ใครยังไม่มีกล้องสองไกลใครไม่มีกล้องสองไกล ใครยังไม่มีกล้องสองไกล
โอ้ดูไปลากมา
มีแล้ว มีแล้ว
ไอ้เหี้ยต้องเรามาพ่อเหรอ
อุ้ยเฮ้ยอะไรจิ้วจิ้ว
เสียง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 ค้อน
แฟบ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 มุมห้อง
มีซอมบี้ตัวนึงจะมา เตรียมไว้เตรียมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไปไหนไปไหน
ข้างหน้าเอาไปซอมบี้ซอมบี้เคลียร์ซอมบี้กันเดี๋ยว มีอาหารไม่ได้อยากต้องการอาหารมากเลย
ไม่มีเหมือนกัน
สปิตเตอร์
เย็ดแค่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 ตายเออ เฮ้ย Licker หายไปแล้วเว้ย มันรู้เว้ยเย็ดแค่พวกมึงจำได้
เปลี่ยนชื่อมามั้ง
เฮ้ยกวางเน่า
หายไปแล้ว
กวางเน่า
ควายควายควายเน่า
ควายควายบอกกวางไม่เหรอ เหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเม็ดคิดแจม
เฮ้ยไม่จะกินอาหารอ่ะ
เออ
ตื่นมาหาพ่อจะหรือ
เฮ้ยเล่นสไลเดอร์เนี่ยสไลเดอร์ จรวดจรวด
ตายเฮ้ย
ด้วย
ตาย
ขึ้นไม่ได้
ตายตาย
พี่ผมเล่น
ตายเนี่ยไอ้เหี้ยเค ตายลำบากมาก
ดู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 คนบ้าดูคนบ้า
เฮ้ยเฮ้ย Licker ใหม่แล้ววะ
มันไปเอาปืนแรงมามั้ง sniper มั้ง
เออ ระวังนั่ง ใครได้พาแม่งเก็บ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 สงบสติลมณ์
ไปจ้ะ
ยิงดีกว่า
อ้าวอ้าวยังไงยังไง
ไม่ต้องไปเล่นต่อเนี่ยไปสามคน
ผมจะไป
มีสามคนต้องช่วยกันยิงก่อน
ไร เนี่ยเดี๋ยวผม disconnect ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ไปจะ connect ที่แคมป์ก็ได้ เข้ามาก็จะเอ๋
พอเข้ามาก็จะเอ๋คนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผม disconnect ตรงนี้ละไม่ไหวละมันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยคุณนนท์เอาวะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นขอแฟบก่อนแฟบก่อนออก
เอาวะยิงหมดแม็กแล้ววะ
แฟบแฟบแฟบ
กลาดให้หมดเลย
แฟบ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 
โป้ง
ต
ตาย
อะไรทันหรือเปล่าครับอ่ะทันหรือเปล่า
ทันมันทันอยู่แล้ว
ทันหรือเปล่
แต่ไม่อยากยิง
อ่าอ่าอ่าทันหรือเปล่าครับ
ไม่เอาเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเสียเพื่อนอยากไม่อยากยิง
จ้าจ้า
ไปต่อคนนอนไปต่อวะไปต่อ
ต่อต่อที่
โชคดีนะครับเดี๋ยวผมไปทำบุญเผื่อให้ไปไปหารหมูหารไก่ก่อน เอ๊ะชุดโคตรเท่อะว้า
แค่อยู่ห้าคนน่ากลัวชิบหายเลย
คนน้อยๆอย่างน่ากลัว ไปอ่ะ
เออถ้ายี่สิบ
คนเยอะน่ากลัวสุดแล้วไม่คนเยอะน่ากลัวนะผมว่า มันจะลนเลยเฮ้ยแค่เฮ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย WarZ เมื่อกี้ผมเล่นไปสิบเอ็ดนาทีเองอะ
อ้าวใช่เหรอเพิ่งถ่ายเปล่า
ไม่เสียงอะแต่วิดีโอมันอยู่ครบมะ แต่เสียงอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อ้าว
อ่าอาจจะไม่มีเสียงพี่ว่ะไม่มีเสียงผมมีแต่เสียงอยู่คนนนท์ได้
คลิปตัวเองแต่ไม่มีเสียงตัวเองเหมือนไอคิวตอนนั้นอะ เดซี่อะจำได้เลยพี่ไม่มีเสียงผมว่ะ อัดมาตั้งนาน ครับเราบุกแคมป์เลยครับ
เฮ้ยเก็บเจ้าสิบเอ็ดนาทีจริงๆนะที่เราเล่นกันเมื่อกี้
ใช่เหรอ
แต่มันนานจังวะทำไมมันเล่นนานจังวะ เดี๋ยวผมไปดูเนื้อคลิปก่อน
เป็นชั่วโมงเลย
เออ
เออว่ะ ช่างแม่งเสียงหายช่างแม่งไม่แคร์ เราต้องลงละไปละไม่ปิดคอมด้วยสด render ไฟล์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ no รออีกหน่อยดีกว่าไปอาบน้ำรอ ไม่ได้อัพคลิปกดอัพไปไปละเดี๋ยวอาบน้ำ
แม่งโรคจิตปะวะ
ขึ้นไปนอนเขาอ่ะเออคนเยอะแล้วคนเยอะแล้ว
เฮ้ยมีคน ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเห็นมีซอมบี้เดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ สงสัยไปซื้อของครับผม
เอาละครับ
ไม่ใช่ปืนลั่นแล้วเข้าหัวนะ
เฮ้ยบ้า
เอาไงครับโอ้ยเย็ดแค่ลงล่างตายแน่ๆอย่างงี้
ขึ้นครับขึ้น
เอานี้เอานี้เอานี้ขึ้นขึ้นขึ้นมันจะมีทางลงอยู่
เออมีทางลงผมเคยขึ้นมา
กาสติลเราเย้เฮ้ยมีคนเฮ้ยมีมีคนถามว่ะ
เฮ้ยมันเห็นเราวะ
ระวังระวัง น่ากลัวว่ะเชี่ย ผมว่ามัน
ฮัลโหล
ผมว่าพวกมันมันต้องมีพวกนะเว้ยคุณนนท์
ใช่ใช่
ไอดิเกอร์แล้วหนึ่งแล้วไอ้เขาคิงก็ถามแล้ว
ไม่ออกพร้อมข้าเปล่าข้ามน้ำ
นั่นไง
in looking and to
คนเห็นเราเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าอาบน้ำเสร็จออก
จากไหนวะ
เดี๋ยวข้าโทรหาที
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนโอเคโอเคโอเค
มันบอกว่ามันส่องกล้องเห็นเราอ่ะ
What would you think if event was grouping up มันจะมันจะ group up กับเรา พวกมันก็มีสองกูว่าแล้ว
แต่โท ผมยังไม่เปิดเผยชื่อนะ
อืม เดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวผมบอกเอง
อันนึงอันนึงไม่ได้ใส่หูฟังอันนึงกำลังเม้นกวนตีนอยู่
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ฉันกับเขา โอ้โหโอ้ลงไปนี่เดดอ่ะจริงๆเฮ้ย ลงไปไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
นี่
อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างหลังอ่ะข้างหลัง
โอ้
โอ้อยู่ในต้นไม้อ่ะหลบอยู่ เอาไง
ไอ้สัส
มันถามว่าจะมาเก็บของเหรอบอกดิ
เออ
รถไอ้สัตว์ ไหนวะ
ทางที่ดีคืออย่ายุ่งพวกมันดีกว่าผมว่าออกไหม
ถ้าอยู่อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่อยู่ข้างหลังไอ้ต้นไม้เนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ยไปไหนอะเออ ย้ายไหมย้ายไหมย้ายไหม
ไปเถอะ
ย้ายกันดีกว่า
ออกงั้นแหละ
ออกเนี่ยอยู่ข้างบนอะปลอดภัยสุดผมว่า
ออกนะ
เออออกเลย
อ้าวออกกันเหรอ
รักษาชีวิตก่อน หมอ
อ้าวอ้าว ทำไมอ่ะ
มีคนเห็นเรา มันมีสองคน
เออมีคนเห็น
อ๋อ
มันเห็นเรา
เราไง
มันส่องกล้อง
ส่วนใหญ่แม่งตามเพื่อนแน่เลย
มันส่องกล้องเห็นเรา มันบอก
ไม่ตามเพื่อนแน่เลย
มันเห็นเรามันเห็นเรา คือเราไม่ไหวอะ
ยีดชายนัด
ถ้ามัน มันมันเห็นเราก่อนเราเสี่ยงนะเว้ยเพราะมันรู้จุดเราแต่เราแต่เราไม่รู้จุดมันนะ
ได้ นี่นี่ดูน้องชายนัดชายนัดเราไปถ่ายรูปบ้านเมียมา
ใช่ เดี๋ยวผมมานะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคจบดีกว่าโอเคโอเคโอเค
ดูชายนัด